คักอีหลีพี่น้อง มีแต่ปลาขาว นี่แหละ บัวลอยบอกว่าเอาเบ็ดไปหาขีดตามน้ำไหลนะ ถ้าสิเอา
พี่น้อง ปลาค่อใหญ่ มันบืนมาหน้าบ้านเอื้อยเนา ชุเพิ่นได้โตหนึ่ง <laughs> สบายดีทุกคน สบายดีตอนเช้าพี่น้อง จักแล้ว ไปสองเฒ่า ไปยามโต่งเอื้อยเนาพี่น้อง ยามโต่งเอื้อยเนากับยามโต่งบัวลอย อยู่ห่างนาพู้นละ หลายคนก็ได้ปลาแซวๆ เฮาก็เลยว่า เอ้ย มีโต่งเอื้อยอยู่ ก็เลยว่าสิมายามเบิ่งโต่งเอื้อยพี่น้อง แต่ว่ามื้อเช้านี้ พี่อุ้ย หรือว่าอัน แฟนเจ๊เนานั่นแหละ <coughs> เพิ่นตื่นมาตี 5 ว่ากำลังสิวิดหน้าเฮือน เพิ่นว่า ขาวอยู่มาบมาบอยู่ แบบว่ามีโซลาร์เซลล์เด้พี่น้อง มีโซลาร์เซลล์อยู่หน้าบ้านอันสองดอกแล้ว มันตอบว่าเหลียวไปเบิ่ง เพราะว่าปลาค่อพี่น้อง โตส่ำแขนนี่ ป๊าดโธ่ เริ่มต้นที่บ่าวเอื้ออันถ่ายคลิปนั่นแหละพี่น้อง อิหยังเฮ้ย จับอันนั้นแม่กะปูนะ กะปู กะปูก็เอาไปดอง แก้มือใหม่เธอว่า คันได้ก็ได้ สิลงไปเบิ่งน้ำห้วยพี่น้อง กับไปยามโต่งเลย เทื่อว่ามันอันนี้เนาะ น้ำห้วยหลาย โอ้ยเนาะ ฮะ บ้า เรามีแต่บืนลงแล้ว จังว่าบืนขึ้นเลย ไผว่า มีแต่บืนลงโต่งพู้นแหล้วบัดนี้ โอ้ น้ำหลายขนาด นางตุ้ยบอกไปโต่งจิบกับผัว เว้าแล้วว่า
ทุกคน
เว้าแล้วว่าอัน อิหยัง น้ำบ่หลายว่าซั่น ว่าน้ำห้วยคือหลายแท้เฉย เออ
ผักตุปูเขาก็หักกล้ามมันไปต้มกิน
เก็บเอา
เอามีในป่าเขาก็เก็บกะปู
เดี๋ยวนี่ตัวนี้นะ นี่ตัวน้อยนี่มันแซ่บนี่ เออ
มันหล่น มันหล่น
ตัวมันหล่นนี่แหละ มันแห้ง
เบิ่งปลา
ตัวมันหล่นนี่แหละ กะปูมันยังอยู่หลาย ฝนตกรินเบิดมื้อละมื้อนี้นะ คิดว่านะ นี่นะ เฮ้ย โอ้ มันตาย
พวกนี้พวก
อิหยัง กะปู เดี๋ยวคือบ่ไปเก็บเอาซะ
มันลงตามท้อง
กะปูนำบ่เว้าแล้วกะปู ปูนาเนี่ยมันหลายหลายพี่น้อง สะออนทางไทยแล้วเขาเจ้าได้ขายเนาะเฮ้ย กิโล
โอ้ย
กิโลละนี่ อยู่บ้านเฮาโล กิโลละ 20 บาท ก็ยังบ่อยากมีผู้ใดอยากซื้อ คันบ่เอาข้ามไปฝั่งไทยอีก จั่งสิมีคนซื้อ แต่ว่าช่วงนี้มันก็คือว่าแล้วมันก็มันละ เฮ้ย ใส่เบ็ดปลาค่อส่ำสิคักเนาะ เขาจะมีเหยื่อ
เอากะปู
อะโกย
กะปูน้อยนั่น
เจ้าสิไปหาเอาในใส่กะปูน้อย ถามแน่ ปลาลงโต้งเซลๆ ว่าสิไปหาใส่เบ็ดบ่พี่น้อง <laughs> เฮาบ่มีโต้งเฮ้ย มีแต่โต้งเอื้อย <coughs> มีจักโตละ ย่างกลับไปกลับมานี่ก็ได้ อันนี้คือเก็บตามทางย่างลงเลยเด้อพี่น้อง นี่มื้ออันพากันมาใส่เบ็ดนะ แถวนี้แหละพี่น้อง ว่าแต่ป้อนลงเนาะเฮ้ย ช่วงประมาณทุ่มหนึ่ง 2 ทุ่ม ไม่ใส่ น้ำห้วยมากบ่ น้ำมันลวดถนนซื่อๆ มันบ่ได้ลวดไฮ่นา น้ำแตกแก้งบ่ อ้าว สุดท้ายแล้วเจ้าของบอกว่าเมือบ้านสิเอาสะดุ้งมา เบ็ดจะได้ยังได้มา ป้า น้ำเต็มไฮ่เต็มคันเบิดเลย โอ้ โอ้ย ใส่เบ็ดปลาก็สิม่วน ถ้าเราขี่รถซาเล้งลงมาเพิ่นผัดย่าง จุเฮานี่แหละ <coughs> น้ำหลายก็ยังว่าตอมแบบว่าบ่มีน้ำ งงมาก ฮะ บ่ทันลง มันพาได้กินอันดอกเขา อันนี้ข้าวหน้าหว่านเจ๊นาวเลยพี่น้อง สวยงามมาก มีเกาะบักใหญ่บักใหญ่เนาะเฮ้ย พร้อมกันนั่นแล้ว อันนี้นาดำ อันนี้นาหว่าน ก็บ่ได้แตกต่างกันปานใดพี่น้อง แต่ว่านาหว่านนี่มันจะถี่กว่า ถี่กว่าดำ คิดว่านะ น่าจะโอเคกว่า ไป เราลงไปเบิ่งโต่ง หยัง ปลาดุก นิสัย
ลงอยู่นี่นี่ มันลงจนเบิดแล้ว
ลงในฮู งมอีกได้
โอ้ย เสียดายเด้
กะปูเขาบ่เอา
เอาอยู่ไปเบิ่งโต่ง
ให้เบิ่งโต่งโดยเบิ่งน้ำมันแตกแกง ไหน ปลามันอยากลงนะ ข้อยคือบ่เห็น โอ้ย ยุกยิกยุกยิก ล่างลื่นๆ ใส่ ปลาค่อบืน เจ้าคือเห็นเลย บ่ เอ้า เจ้าคือเห็นนี่กะปู กะปู โอ้ย เขานึกว่าเหยียบปลา ปลามันจะอยู่นำมัน
นี่ ปลามันสิบืนอยู่แถวนี้แหละนี่
แม่นบ่ แม่นบ่ บืนลงหรือบืนหยัง ใส่เฮ้ย
มาเบิ่งปลานี่
ใส่ ปาดน้ำห้วย ใส่
โอ้ ปลาดุกปลาค่อมันลงไปพู้น
โอ้ มันสิเฮ็ดอันใด
ปลาหลายนี่
ปลาหลายกะสิได้เฮ้ย น้ำยู โอ้ ในฮูน่ะพี่น้อง ในฮูนั่น ในฮูน่ะ ในฮูนั่นพุ้น โธ่ แล้วเราจะเอาอย่างไร บ่เธอ เราจะเอาได้ไหมล่ะ
ขออนุญาต โอ้ย น้ำท่วม
อันนั้นขึ้นมาเบิ่งดูฮะ เออ นี่เนี่ย มันสิลอยกลับ เจ้ากะพี่ เจ้ากะลัดทั้งพี่ เบิ่งแน่ปลานั่น ผู้ ผู้ ผู้
มันต้องสองคน
ปาด พี่น้องเบิ่งแน่
ต้องสองคน
เฮ็ดแนวใด
ตัก
ปลาลง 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 ถ้าบ่ลอยพี่น้องตอนนี้ หลายอีหลี อีหยัง อีหยังงมอีหยัง ป๊าด ปลาหลายอีหลีพี่น้อง ผู้ ผู้ จะงมเอาหยังเนี่ย ปลาเข็ง มันกะลงโต่งคือเก่านั่นแล้ว
อุ้ย เอาเลย
ปลาเข็ง ปลาค่อ ปลาดุกพี่น้อง ผู้เธองมเอา นี่ โอ้ย นึกว่าปลาค่อเสีย ตกใจเบิด ตอนนี้นะ ถ้าบัวลอย ให้บัวลอยมาเอาซอย มันต้องสองคน เพราะว่าบ่าวเอื้อเป็นผู้ถ่ายเด้พี่น้อง มันจะค่อนข้างยากนิดนึง เอาได้บ่ มาได้บ่ทางพุ้นน่ะ ป๊าด มันต้องเฝ้าเนาะเฮ้ยเนาะ เออ เนื้อปลานะพี่น้อง สังเกตเบิ่งเด้อ สังเกตเบิ่งสองข้างฝั่งนี่ น่ะ มันไหลลง ไหลลง ป๊าด ปลาบักหลายๆ นี่เธอสิถิ่มไว้บ่
เฮ็ดได้วะ
บ่มีไม้ส่วนอันนี้ขึ้นบ่นี่
ก็บ่ว่าแล้วว่าบ่ถิ่มดอกนะ ส่วน
แบบว่าส่วนทั้งพื้นมันขึ้นนะ บ่ได้บ่
มื้อเช้านี่ก็พ่อใหญ่ขึ้นไปนำบ่พ่อใหญ่แล้วมาซอย ปลาดุกตัวใหญ่ นี่ ปลามันเห็น
มา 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 เบิ่งช็อตเด็ดพี่น้อง พี่ เจ้าน่ะมาข้างพี่นะ พี่มายกข้างนี่ เออ มา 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 พี่น้อง
มันแล่นคืน
เออ มันแล่นคืน เออ นั่นแหละยก เออ โอ้ย เออ นั่นแหละยกตัวนั้นแหละ นั่นแหละ เออ
โอ้ มันดองข้างหลัง
ดองเด้อบัดนี้ โอ้ย มันต้องเฮ็ดอันนั้นมาใส่โพะ
เฮ็ดได้
อันหลังคามันเด้
เอาหลังคามันใส่มันก็พูดเลย
เอ้า เธอเบิ่งดีกว่าปลาน่ะ ไปบ่แล้ว เออ เออ เออ
นี่ใช่ปลานั้น
โอ้ มันอยู่ทางก้นพุ้น
มันอยู่ทางก้นพุ้นจับ
พุ้น เออ
จับ
นี่จับอยู่นี่ เดี๋ยวมันสิดองไป มันสิดองไป
เดี๋ยวข้อยจะปลดนั่น ก้นมันขึ้นเลย
เพิ่นย่านเปียก โอ้โห มึงเนี่ยปลานะพี่น้อง ป๊าด โอ้ ปลาขาว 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 ปลาขาว
คันน้ำห้วย น้ำห้วยบ่ท่วมนั่น มันจะได้ก็เต็มสอบแล้ววะ
เนาะ โอ้ นี่น้ำท่วมมัน น้ำท่วมมัน ยัดตะแลงผู้แลง
โอ้ ตอนค่ำเด้อโห แลงๆ ค่ำๆ เด้อ คันสิมายามโทรหาแหน่เด้อ อื้อหือ ในปลาขาวคือหลายเถอะวะ
อันยามเว็นยังมีสิมีแต่ปลานี่ ยามปลาน้อยปลา
เออ กลางคืนเนี่ยปลาดุกปลาค่อ
แม่น
ข่อยย้านมันไปบ่แม่นหยัง อันต้องเอาอันนั้นมาใส่โพะ เฮ็ดหลังคากั้นไว้น่ะเด้ เห็นบ่ ปลาค่อมันเต้นขึ้นนะ
มื้อเช้าเราลงมาโลด สิขาดดอก
เออ
อันนี้ขึ้นไป นี่
นี่ มันต้องแบบนี้ เดี๋ยวมันสิไป มันสิไป มันสิไป ปลาค่อนี่ ปลาค่อมันสิไป เออ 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 ดีนี่
พ่อใหญ่นะ มื้อเช้าเนี่ยเราก็ลุกไปคอยสวนเอาอยู่ลุ่มพุ้น อยู่น้ำ บอกให้ย่อหางขึ้นมาแล้วนะ มันนั่นน่ะมันก็สิท่วมเลย
นี่ใส่เฮ้ย นี่ใส่ ตักแล้วบาดนี่นะ มา มา เฮาสิอันนี้จับให้ ว้า พี่น้อง
ตักไปเอาแบบนี้เลย
เอา มา เฮาสิจับให้
คือแต่มันลงเบิดเลยเว้ย มื้อเช้านี่ลง พากันลงมาเอาแล้ว
ใส่อันนั้น เออ
เอาเลยบ่เลย เลยบ่เลยลงมา ตักเบิดโลด เขาเลือกเขาเบิดเลย
เอามาใส่ทางในพี่
นี่แหละ
ห่วยเฮ้ย เนี่ยปลาขาวปลาเคิว เอาไปแล้ว ไปแล้ว เหยียบไว้
โอ้ย ขี้ดิน ลงไปแล้ว
ปากท่อเพิ่นก็บ่เปิด
โอ้ ขี้ดิน
ขี้ดินนี่
สิหัน
เอาลงแล้วนะ ให้เขามาเลือกอยู่กัน
เนาะ
ปลาพวกนี้ปลามันลง
อ่ะ ตักตัก
ตู้ตอนนั้นคืออยู่ได้ เข้าไปชอบมึงหัน
เดี๋ยว ปลาดุกปลาค่อปลาเข็ง ตอนค่ำพู้นแหล้วมันจักสิม่วน โอ้ มีแต่ปลาขาวเนาะ
ไปปิ้ง มันๆ เนี่ยสดๆ ตอนค่ำมันจัง ค่ำๆ เนี่ยจังมาเบิ่ง
ปลาขาวในปลาหยังว่าปลาห้วยบ่
แม่น คันว่าพูดตอนค่ำๆ น่ะบ่ต้องมาเบิ่งใน
ยังอยู่นะ ยังอยู่นะ เอาในปลาขาวนั่นนะ
เบิ่งในอันปลาค่อนะ พอแห้งนะ ตัวมันแล่นลงมาเนี่ยนะ ตัวมันหลาย
มันสิไป เฮ้ย มันสิไป ผู้ มึงแน่ผู้ยังอันเนี้ยอยู่ลุ่มผู้ นี่พี่น้อง
พ่อใหญ่เอาปลาค่อใหญ่ขึ้นไปว่าไปใส่กระสอบไว้
ปลา มีแต่ปลาขาว
ลาบซอยไปแล้วตายเน่าคากระสอบ
เออ
ปลาขาวนี่ทุกคน
เราก็ว่ามันสิบ่ตายแล้ววะ เดี๋ยวบ่มีใครได้กิน
โอ้ย อีลุงเรามานมื้อเช้านี่
ไอ้เพิ่นได้ปลาค่อวะ
เพิ่นได้ปลาค่อ เพิ่นว่า
มันไปดูอันนี้ได้ปล่อย
มันลอยกระดึบกระดึบมาอยู่หน้าบ้าน เพิ่นว่าเห็นมันตอบกับอันน่ะ
กับไฟ
เออ กับไฟอันโซลาร์เซลล์ เพิ่นว่า ป้าด โตส่ำแขนนี่ ปลาค่อใหญ่
ตรงพื้นหลังคานี่ เขาว่าสิเอาเชือกลงมาห้อยไว้อยู่ มัดไว้ห้อยๆ ไปทางนี้
เออ เออ เพราะว่ามันคันบ่ห้อยแล้วมันกระโดด กระโดด
เอาแหนะมาเฮ็ด
บ่ เย็บเอาคือโผเว้าก็ได้ มันใหญ่อยู่โต่งเฮานี่
แหมาเฮ็ดโต่ง เฮ็ด
นี่ หยิบเข้าแนวนี้
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่มันสิไปหลายอยู่ในมื้อเช้าเนาะ ข้อยลงมาก็ซุปเปอร์คอนั่นเต้นบึ้มบั่มบึ้มบั่ม ตัวเต้นคืนก็มี อันตัวเต้นข้ามนี่บ่เห็นดอกนี่ คิดว่ายามเฮาบ่เห็นนี่น่ะมันสิข้ามได้นี่
แม่น โอ้ โต่งนี่ต้องเฮ็ดคักๆ ปลาหลายนั่นเนาะ
มันจ้อ
มันจ้อกับห้วย
ข้อยนี่จักย้ำขึ้นไปพุ้นบัดนี้ ย้ำขึ้นไปพุ้นมันบ่ได้บัดนี้ มันเป็นแง่ตัวน้ำมันนี่
ตัวนี้มันลงมาบ่เนี่ย
แม่น ข้อยได้ไปเฮ็ดคลองอันเป่งไปทางถัง ถังของเจ้าถึงมา จักมันสิไปแต่น้ำมันนะ ปลานะ มันบ่อยากไปปลานะ คันฝนตกแฮงๆ สิมันลงทันที มันลาดลง ลาดเก็บอันนี้แน่เลย ฝนตกแฮง คันคือของลุงนั่นทันทีนะ ฝนตกแฮงๆ น่ะลงพี้ ปลานะ
มันเลยเฮ็ดยากเนาะ
เขาแหลมเขาบ่ได้อันนี้ เราบ่ค่อยได้ คันฝนตกแฮงๆ เราบ่ค่อยอยากตก แล้วย่างเก็บเธอเดินปลา มันตัวใหญ่
มันบืนเนาะ
แม่น คันคือตัวใหญ่มันบ่อยากลง
เฮ้ย เอาเครือมามัดเอาบ่ได้บ่เนี่ย นี่มามัดลูกมันเอง
ได้ ได้ โอ้ มันเอาไหนน้ำมันบ่ทันได้ว่าสิลงอยู่นี่นะ
บ่ลง มีแต่ขึ้นอย่างเดียว เพราะว่าน้ำมันกำลังไหลลงมา
แต่ว่าคิดเบ็ด
ฮะ
คิดเบ็ด
นั่นนี่นะ
เออ คิดเบ็ดปลาขาวน่ะ
เออ
หาไข่มดแดงเมื่อวานนี่ เขาคิดไอ้ไข่ยังไงแล้วมันนะครับ ป่ามันคิด เขาคิดดีแต่แต่น้ำห้วยมากน่ะ เขาคิดเบ็ด
นั่นน่ะบ่ ปลาขาวอันนี้
เออ
ห่วย เป็นตะคืออยู่เด้ซะ
บ่แม่นสิหาคิดแนวนี้นะ
หาคิดแนวใดซะ
หาคิดให้แง่มองแบบว่าน้ำมันไหลนั่นน่ะ แบบคือจั่งปลาซิวอยู่นี่นะ
เออ
เป็นเวิ้นน้อยๆ นะ ไปถิ่มไปย้อนลงนั่นแหละ
เนาะ
กูบ่ได้หวังผลอิหยัง กูบ่ได้หวังผลอิหยัง เป็นตาหาอยู่ หาบ่ได้ก็อย่าแล้วว่าแต่
ยามโต่งแล้วล่ะพี่น้อง เพิ่นสิไปเฮ็ดหยัง อีหยังเฮ้ย เจ้าก็มาสาน้ำเอาติ มาลัดเอาหยัง ใส่ ในใส่
นี่มันขึ้นไปเต็มนี่นะ นี่ตรงนี้
โอ้ มันก็ลงโต่งแล้วคือเก่านั่นแหละเฮ้ย นี่พี่น้อง ปลา นี่เนื้อปลามัน โอ้ ปลาเข็ง มันลงแล้ว ปลามันอยู่นำหมู่นี่แหละพี่น้อง มันล่องน้ำเลยอยู่นี่แล้ว แต่ว่า โต่งเฮามันน้ำอยู่แล้ว น้ำอัน เขาเอิ้นหยัง น้ำห้วยมันอยู่ คืออะไร ปลาก็จะสิเห็นแล้วเฮ้ย มันก็ลงโต่งคือเก่า นั่น ปลาหยัง
ปลาดุกปลาค่อ บางทีมันลุกลุก
มันไหลลงเบิดแล้ว มื้อแลงจะมาหาเยื่องเบิ่ง จั่งได้โตใหญ่ เอ้า
เจ้าต้องซื้อเหล็ก
บ่หนีแล้วพี่น้องบัดนี้ เพาะปลาหลายแล้วบ่หนีแล้ว โต่งนะมันยามได้อยู่ซะเพาะ ไป สิไปยามโต่งหนึ่ง มันบืน เอ้ย ตายแล้ว
ตายแล้ว
เออ เออ มื้อแลง มื้อแลง เฮ้ย มื้อแลง ปลามันลงแน่นอน มาหาจอบ <laughs> มาหาเยื่อง หาเยื่องตามน้ำไหล อันนี้นาอ้อย บ่อยู่ เฮ็ดนาให้ใหญ่ก็ได้ เรามาจอบดูอีกโต่งหนึ่งพี่น้อง ปลามันก็หลายอยู่ซะแล้วเฮ้ย อยู่ โอ้ย เธอจะเว้าอันบ่ปานใด ถือคือกัน นี่ หากคือว่าแล้วโต่งนี่น้ำบ่หลาย
ปลานะ
ใช่ ใช่เธอ ดี ได้อยู่
งามนี่ปลานะ
นั่นพี่น้อง นั่นนั่นนั่น
แล้วตัวนี้มันเอาง่ายเนาะ เอาง่าย
เออ ตัวนี้มันเอาง่ายแล้วมันบ่ น้ำบ่ได้ยุ
มีแต่ปลาตัวนี้
คักอะไรพี่น้อง มีแต่ปลาขาว
ปลากระปุก
แค่นี้แหละ บัวลอยบอกว่าเอาเบ็ดไปหาคีบตามน้ำไหลนะ ท่านสิเอา
ปะ เมือเอาเบ็ดมาลิน โอ้ มื้อนี้เฮาบ่ได้ไปใส่เบ็ด มื้อเฮาสิมานั่งลิน
โอ้ พี่น้อง
เมือหาเฮ็ดเบ็ดมาคิดก่อน
ยามโต่งหาน้ำเลย หนึ่ง สอง ยามโต่งบัวลอยดอกว่า เจ้าของบ่ได้มีโต่ง ม่วนเด้ ม่วนปลา หากโตน้อยพี่น้อง พู้นแหละ ยามกลางคืนพู้นแหละจั่งสิโตใหญ่ เพราะช่วงนี้มีแต่ปลาน้อยนี่เล่นซะก่อน เพราะว่ากลางคืน ปลาใหญ่จั่งสิลง มีแต่ปลาขาว ปลาเข็ง ปลาค่อน้อย
มีแต่ปลาเข็งตักเอาเลยแหละ เอานี่ตักเอา มื้อเช้านี่
มื้อเช้าเนี่ยเหลืออันนี้
เออ เขาใส่กระสอบ กระสอบมัน กระสอบโรงงานนั่นดิ กระสอบโรงงานน้ำดื่มนะ
ปลา
ครึ่งสอบอยู่แหละ เอานี่
โอ้ นี่เอาทางนี่โพะ
มันยังปลา ปลานี่กระปูที่เจ้าได้สัก
ใส่ลงไปโลด
ก็ใส่ลงไปในหั้นโลดแหละ
ปลามันจะปลาดุกกับปลาค่อ มันโตใหญ่แน่นะนี่ เดี๋ยวจะจ้อนทีเดียว
ไปยกให้ลาวแหน่เฮ้ย ขย้อน ขย้อน
ตัวน้อยนะ
เออ มื้อแลงพุ้นละจะตัวใหญ่ พุ้น ว้า อยู่เทิงน่ะพุ้น ลุนลัด ลุนลัด ลุนลัดอยู่
เขาพ่อใหญ่จันทร์แต่สิม่วนเนาะ
ใหญ่จันทร์ไส
นี่ นี่อันพ่อใหญ่จันทร์อันนี้ ปลาเลิศอันนี้ นี่เขาเอาไปยาม เขาก็ไปเผาโต้งนำลาวเนี่ย เผาต้อนนำลาวแล้วนี่นะ
อยู่ไส อยู่หม่องใด
เอ้า ห้วยยังซี่นี่แหละ ห้วยน้อย
เขาบ่จิ๋ว เขาบ่
เขาว่าจิ๋วเด้ เฮ็ดอยู่แถวนั้น
อยู่เทิง ถือว่าอันนั้นทั้งทางอยู่เทิง เราเอาซ้ายห้วยน้อยนี่ไง
โอ้ ก็คำเกิ่งเด้ โต่งจีบ
หมอกระโต้งบ่คำเกิ่ง
โต่ง ปีแล้วนี่เห็นจีบหมออยู่
เออ อันนี้นะ ข้างหน้านี่ก็อยู่ใต้อันนี้นี่ ใต้ทางหม่องข้ามไปนะพันป่างนี่นะ
เออ
มาเฮ็ดพักอยู่ โอ้ ว่าแต่บ่มีผู้ใดใส่
ใช่ คำเกิ่งมันโต่งจีบอยู่ใด
มันโต่งกับไผ
โต่งกับลูกมันแหละ
เพิ่นมันโต่ง เพิ่นโต่งแต่ยามกลางเว็นเพิ่นน่ะ
แม่นบ่ กลางคืนผัดย้าน
กลางคืนผัดย้าน
กลางคืนแล้วปลาดุกมันโลดเนาะ
เออ
แต่ว่านั่นแหละ แต่ว่าคนพอกระเทินกันหาเห็ดปวกอะ หาเอาแต่ยามกลางเว็น
กลางคืนก็ไปอยู่
ไปบ่
เออ คันหาเห็ดปวกน่ะไป หากคันคือโต่งป่าโต่งหยังผัดย้าน เฮาผัดงงอยู่
เบ็ดก็ยังบ่ได้ บ่แม่นบ่ใช่ซะแล้ว เบ็ด ย้านผี
เบิ่งเด้พี่น้อง ปลานะ
ข้อยยังว่า โอ้ย
สะออนเด้
ย้านกัน บัดว่าตัดต้นไม้ต้นตอกว่า แต่ป่าถ้าเล่าต้นบักใหญ่แล้วบ่
ปลาเข็ง ปลาขาวปุก ปลาค่อน้อย แต่สวดๆ โอ้
ว่าแล้วโต่งน่ะปล่อยแห้งหลายมื้อหลายอาทิตย์เลย บัดมันมาแล้วบัดนี้มันขาดเบิดพู้นน่ะ ข้านยามนี่นะ คือข้านเนี่ย
โอ้ แต่โคโค่ ไปขึ้น
ไป ก็จะจมหาเห็ดปวก ใครจะไปส่องหา ส่องหาน้ำห้วย
ให้ส่องเบิ่งน้ำห้วยก่อน ว้า น้ำห้วยไหลกลับ ไหลมาทางพี้ บ้า มันบ่ได้ไหลกลับ
นั่น
ป้า โนะเฮ้ย
มันมาเป็นบทเป็นบาท
น้ำยังขึ้นอยู่อันนี้นั่น ว่าสิไปส่องเบิ่ง มันไปบ่ได้ดอกพี่น้องอันนี้นะ ผู้ บ่ได้ บ่ได้ เมือ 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 น้ำห้วยหลายขนาด มาอีกแล้วเฮ้ย มาเป็นคลื่น มาเป็นคลื่น ผู้ โอ้ น้ำห้วยมันไหลกลับ หลายเด้อพี่น้อง น้ำห้วยนะ